วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับผม ที่มาร์กหน้าฟู่นะ มาร์กหน้าฟู่นี่ ของน่าจะเป็นของ จีนนะครับผม เนี่ยครับภาษาจีนเป็นใบบัวบกนะ จะลองใช้ดูว่ามันจะดีจริงไหมนะครับ มันก็จะเป็นครีมเขียวๆอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ บีบออกมาจะเป็นเขียวๆนะครับ ทาแต้มตรงไหนบนใบหน้าก็ได้นะฮะแต่ผมจะทาทั้งใบหน้าเลยนะ นะครับ ให้ฟูทั้งหน้าเลยนะฮะ นี่ครับ ครีมหน้าฟูนะฮะ ครีมมาร์กหน้าฟูนะครับผม นี่ อ่า ก็ปล่อยไว้สักครู่หนึ่งอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าประมาณสักสิบนาทีว่ามันจะฟูแค่ไหนนะครับผม อ่าครบสิบนาทีแล้วนะครับเป็นไงฟูไหม เนี่ยมันจะเป็นฟองขึ้นมาเห็นไหมเหมือนสบู่อะ ฟองเห็นไหม ฟองขึ้นมาจากนั้น เนี่ยถ้าเราปาดออกมันจะเป็นฟองอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ย นี่ครับ เนี่ยเห็นไหม มาร์กนะครับมาร์กเพื่อหน้าใสนะไม่ให้แก่นะครับผม เราจะเป็นอมตะตลอดกาลนะฮะเราปาดออกเลย อืม ปาดออกนะ อืม อือหือ สุดยอดนะครับ ครีมมาร์กหน้าฟู อื้อหือ หน้าเนียนมากครับผม โอเคครับเป็นไงครับผมใส่กิ้ง <laughs>